ให้โอกาสพูดเต็มที่เลยค่ะ
รู้ไหมว่าเราขอคิวเขามาถึง1
ใช่แล้ว
ปีเต็มเลยนะในการมาออกรายการเป็นแขกรับเชิญต้มยำอมรินทร์เนี่ย
ค่ะ
ทำไมมันไม่มีคิวมาเลยฮะ
โอ้เราทำงานก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้านี้ก็คือเข้างานบ่ายสามแล้วก็ทำงานจัดรายการจบรายการเคลียร์งานกว่าจะเลิกโดยประมาณตีสาม
ฮะ
เกือบตีสี่
จริงเหรอเดี๋ยวนะรายการมาจบกี่โมงนะ
รายการจบตอน 4 ทุ่มครึ่ง
จบสี่ทุ่มครึ่งแล้วต้องนั่งทำงานต่อถึงตีสามเหรอ
แล้วก็ ประชุมต่อ
ใช่ค่ะมีประชุมต่อบ้างบางครั้งแล้วก็จะเห็นคลิปในโซเชียลที่เรา อัพขึ้นทุกวันเนี่ยค่ะ
อือหือ
ก็จะเป็นคนโปรยบาประเด็นพาดเหนือแล้วคุณพุทธก็จะ
มีงานทำต่อ
ใช่ค่ะคุณพุทธเนี่ยแหละจะเป็นคนกลั่นกรองแล้วก็ตรวจเองด้วยแล้วงานแต่ละงานกว่าจะผ่านได้ก็คือไม่ใช่ว่าไปผ่านตรวจทุกคำตรวจทุกภาพตรวจทุก wording ใช้คำยังไงประเด็นจับถูกไหมไม่ถูกไปแก้
อืม
สรุปเบ็ดเสร็จถึงบ้านตี
ก็ต้องแก้
3
โดยประมาณตีสามตีสี่ใช่ค่ะ
ทุกวัน แล้วตื่นกี่โมง
ตื่นเที่ยงค่ะ
ตื่นเที่ยงเพื่อมาเข้างานบ่าย
ใช่
3วันรุ่งขึ้น
บ่ายสามมันรุ่งขึ้น
โอ
เรียงกันไป้แบบนี้
ชีวิตจะเป็นลูปอย่างนี้
แล้วปัจจุบันที่บอกว่าอันนี้คือแต่ก่อนใช่ไหมคะแล้วปัจจุบันนะคะ
แต่ก่อนค่ะ ปัจจุบันตอนนี้พอหลังจากที่ร่างกายมันฟ้องมั้งคะก็ป่วยพอป่วยเนี่ยคิดว่าเขาตอนนี้ปรับมาอยู่กะใหม่แล้วค่ะก็คือได้เข้า 8:30 นนะคะ
ค่ะ
จนจะรายการจบแต่รายการจบเราก็ต้องมาโปรยเหมือนเดิมอีกในข่าวที่เราทำเนี่ยค่ะอัพลง YouTube ลง Facebook เนี่ยแหละค่ะประเด็นก็ต้องให้พี่เขาตรวจเหมือนกัน
โอ้แต่ก็ยังใช้เวลาเยอะเหมือน
เบ็ดเสร็จ
นั่นน่ะสิ
เดิม
เราทำงาน
กลับบ้าน
เธอทำงาน
กี่ชั่วโมงเนี่ย
12 ชั่วโมงได้
โอ้โห เยอะนะถ้าเทียบอะ
อยู่ในออฟฟิศ
อยู่ออฟฟิศ12ชั่วโมง
ค่ะโดยประมาณ
อย่างนี้ยังมีเพื่อนฝูงคบหาอยู่บ้างไหมฮะ
เพื่อนๆไม่รู้เลยตอนนี้พูดง่ายๆคือแก๊งเพื่อนนี่คือเวลาจะไปเที่ยวไม่ชวนไอ้เจี๊ยบแล้วอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราไม่เจอหน้าเพื่อนๆเลยเพราะว่าเข้างานตั้งแต่ 8:30 นตอนเช้า
ค่ะ
แล้ว
ก่อนจะเสร็จงาน 5 ทุ่มเที่ยงคืน
ก็อยู่ในออฟฟิศยาวจนแบบเที่ยงคืน
ใช่ค่ะ แต่ดีอย่างพอพี่พุทธเขาย้ายกะมาให้ใช่ไหมคะเขาให้มีวันหยุดจากที่ไม่ได้หยุดใช่
อ๋อเหรอ หยุดอาทิตย์ละกี่วัน
มีวันหยุดวันศุกร์ค่ะก็ได้หยุดวันศุกร์ก็เลยจะไม่ได้เห็นเจี๊ยบหน้าจอ
อาทิตย์ละวัน ช่วงหนึ่งที่หายไปจากหน้าจอตอนนั้นโกรธอะไรกันเนี่ยไม่เขา
โกรธอะไรกัน
พี่อ่านคิดว่าโกรธใช่ไหม
ป่วยไม่ใช่เหรอ
อ้าวก็เห็นเขาบอกว่าโกรธกันงอนกันจิตดีไม่มาอ่าน
ใช่ค่ะ
ยังไง
ข่าวแล้วลาออกแล้ว
เห็นในโซเชียลบางคนคือตอนนี้เจี๊ยบไม่ได้หายไปไหนนะคะจริงๆรายการทุบโต๊ะยังมีแต่ด้วยเราเสริมทัพข่าวเย็นมารวมผสมรวมกับข่าวทุบโต๊ะข่าวเราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนผังกันแล้วก็ปรับเวลาค่ะจากที่รายการมาหลังข่าวพระราชสำนักใช่ไหมคะเราก็ขยายเวลาให้ยาวขึ้นทุบโต๊ะข่าว
ค่ะ
อืม
เราก็มาเริ่มตอนประมาณใกล้ๆทุ่ม
อืม
18:50 น.ทุบโต๊ะข่าวมาเสริมทัพพี่นกจรสนะคะแล้วก็น้องฝ้ายธนนภัทรเนี่ยค่ะแล้วก็มารวมกันก็กลายเป็นว่าขยายเวลาขึ้นช่วงแรกทุ่มหนึ่งก็จะมีเจี๊ยบมีพี่พุทธ นะคะแล้วก็มีพี่โจ๊กนพจรส
ค่ะ
ส่วนช่วงทุบโต๊ะข่าวช่วงที่2ก็เป็นน้องฝ้ายคราวนี้น้องฝ้ายก็จะเลิกดึกขึ้นส่วนเจี๊ยบก็
อืม
อ๋อฝ้ายไปทำกับเขาด้วยเหรอคะ
คือพอจบ
ใช่ค่ะก็เพิ่งว่าแฮ่
ลูก
คนละฝ้าย เนี่ยค่ะก็เป็นอย่างนี้แล้วถามว่าหายไปไหนเพราะว่าคนจะชินตอนช่วง สองทุ่มครึ่ง จะเจอเจี๊ยบกับพี่พุทธใช่ไหมคะตอนนี้ย้ายทีมมาแล้วก็อยู่ช่วงทุบโต๊ะหนึ่ง
อืม
ก็เลยดูเหมือนว่าบางคนยังไม่รู้เวลา
อื ม หาไม่เจอ
พอ หาไม่เจอไม่ได้เปิดมาตอนทุ่มนึงก็เลยไม่เจอเรา
อ๋อ
สรุปว่าไม่ได้มีเรื่องกันเนาะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ทำไมน้ำเสียงดูไม่หนักแน่นเลย
ไม่มี
ผมก็ถามเล่นๆนะฮะก็ไม่มีอะไรก็รักกัน
แต่เขา ด้วยความที่เขาเป็นคนจิตดีนะเขาเลยยังอยู่ตรงนี้ได้อะกี่ปีแล้วคะในการทำงาน
อืม
คู่กับคุณพุทธที่เก่า2ปีมาที่นี่ตั้งแต่เปิดสถานีอมรินทร์5ปีย่าง6ปีแล้วค่ะ
อ๋อเขาคงแยกจากกันไม่ได้แล้วล่ะพี่อั๋นเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแล้วถ้าอย่างนั้นก็มีอะไรอยากบอกคุณพุทธบ้างไหมคะค่ะ
อืม
สิ่งที่ไม่เคยพูดและไม่เคยกล้าพูดต่อหน้า
ห่วงสุขภาพพี่เขา จะบอกไงดี พูดเรื่องนี้แล้วคือมันเป็นความรู้สึกลึกๆเพราะเราอยู่ด้วยกันมานานอยากให้พี่เขาดูแลสุขภาพให้มากกว่านี้มากกว่าที่จะห่วงงานบางทีงาน มันไปของมันได้ พอพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าพี่เขาทำงานหนักเห็นได้จากตัวเอง ตัวเองก็เริ่มร่างกายฟ้องละอย่างพี่เขาบางทีเขาป่วยแต่เขาก็ยังมาทำงาน แล้วเขาก็แสดงว่าเขาไม่ป่วยเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาห่วงอยากให้พี่แบบรักษาสุขภาพจะได้อยู่กับน้องๆไปนานๆแล้วก็เขาเรียกอะไรอะ ด่าน้อยๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่ะ
ค่ะ
ก็รักพี่มาก
อืม
โอ้
อ่ะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่า
ย น่ารักเนาะ
ไม่จริงเลยเขาบอกว่ามีปัญหาอะไรกันผมว่าน้ำตานี่น่าจะบอกได้นะว่า
นี่คือความรักเลยนะ
ใช่
ใช่มันคือความรักความห่วงใย
พี่ นี่คือความรัก
ที่ต้มยำอมรินทร์